ตอนนี้ เดินอยู่ที่ Chinatown Chinatown ที่ซิดนีย์ใหญ่มากกว้างมากนะแต่วันนี้เราไม่ได้จะมาเที่ยว Chinatown หรอก เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกใต้ก็คือ Sydney Fish Market นั่นเอง
คลิปนี้ผมขอกลับมาที่ประเทศออสเตรเลียอีกครั้งนะครับ
ผมมานี่ช่วงตรุษจีนด้วยนะเดินตัด Chinatown ตอนนี้ มันได้จริงๆว่ะ รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงตรงนั้นเหมือนเขา เชิดสิงโตกันอยู่แน่เลยคนเยอะเลยอ่ะไปดูดีกว่า เชิดสิงโตกันอยู่จริงด้วย ที่พื้นเขามี งูสีรุ้งด้วย เขาบอกว่าสีรุ้งเป็นตำนาน ของอบอริจินคล้ายๆบ้านเราที่เชื่อว่าโลกน้ำแล้วก็แผ่นดินเนี่ยสร้างขึ้นโดยงูแต่บ้านเราก็ทางแม่น้ำโขงที่เชื่อเรื่องพญานาคก็ เขาก็มอง ว่าการคดเคี้ยวของน้ำคือแบบ ที่นี่ก็มีตำนานคล้ายๆกันเป็นตำนานของอบอริจินนะ ก็ไม่ใช่จีนเพียวนะมีการผสมผสานวัฒนธรรมเรียบร้อย
ถ้าอเมริกามีอินเดียนแดง ออสเตรเลียก็มีอบอริจินนี่แหละที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่แท้จริง ทุกวันนี้เขาให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมดั้งเดิมมาก
คือแล้วมองไกลๆคือสงสัยมากว่าร้านนี้ทำไมสวยจังเอาดอกอะไรแดงๆมาดูใกล้ๆมันต้นยี่โถเว้ยต้นยี่โถธรรมดาธรรมดาเหมือนบ้านเรานี่แหละ แต่การตัดแต่งเขาอะการทำ landscape เฮ้ยมันกลายเป็นต้นไม้ที่สวยมากๆเลยเว้ย
ต้องขออภัยจริงๆฮะ ต้นไม้ชนิดนี้คือยี่เข่งต่างหาก ต้นไม้ชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนและญี่ปุ่น พบได้บ้างที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเลือกต้นไม้ชนิดนี้มาปลูกใน Chinatown น่าสนใจ
ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำสาธารณะนะจ๊ะ คนว่ายน้ำเต็มเลย แต่เราจะไม่ถ่าย <laughs> เขาใช้คำว่าอะไรวะ Aquatic Center อะ ข้างหน้าคำว่าอะไรไม่รู้ Aquatic Center
เอียนทอปเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำแชมป์โลกที่เป็นชาวซิดนีย์ครับ
นี่คือต้นยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัส เป็นต้นไม้ ประจำถิ่น ออสเตรเลียเลยแหละ ตัวทวีปออสเตรเลียมันเป็นทวีปที่กระแสน้ำเย็นมาเข้าทางด้านตะวันตก แล้วก็ฝนน้อย ทางด้านขวาที่ ฝนจะเยอะหน่อยก็ดันมีภูเขาบัง เพราะนั้นตรงกลางจะเป็นประเทศที่แห้งแล้งมากครับ เป็นทะเลทรายส่วนใหญ่แล้วก็ไม่อุดมสมบูรณ์เลย ความพิเศษของยูคาลิปตัสคือการปรับตัวตรงนี้แหละ มันเป็นพืชที่ทนมาก แล้วก็แย่งชิงสารอาหารในพื้นดินเนี่ยเก่งมากเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในดินแดนที่สารอาหารมันน้อย คือมันก็ดูสวยไง บางคนก็ชอบพอมันเอามาเลี้ยงใน เอามาเลี้ยงบนดินปกติแข่งกับต้นไม้อื่นกลายเป็นต้นไม้อื่นดูดสารอาหารสู้มันไม่ได้ฮะไปกลายเป็นว่าตัวมันเองอะทำให้ดินเสียเข้าไปอีกเพราะมันหาอาหารเก่งเกิน <laughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่บ้านเราฮิตยูคา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นละ ตอนนี้เรากำลังจะถึง Fish Market แล้วจ้ะเริ่มเห็นป้ายแล้ว ที่นี่จะคล้ายๆมหาชัยบ้านเราอ่ะก็คือเขาจะเอาปลาที่จับได้อ่ะมาขึ้นที่นี่ฮะก็ปลาที่มาขึ้นที่นี่เลยจะเป็นพวกประมงรายย่อยประมงที่จับบริเวณเนี้ยแต่พวกที่ไปจับในมหาสมุทรอ่ะจะไปขึ้นที่โบตานีเบย์แล้วค่อยเอามาประมูลที่นี่นี่คือจุดที่เขาประมูลเป็นจุดที่ห้ามเข้าจุดที่ให้คนเข้าไปซื้อไปเที่ยวไปกินเนี่ยจะเป็นแค่ข้างนอกข้างในเขาไม่ให้เข้านะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมีภาพที่ไม่น่าดูหรือ
ที่นี่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เป็นอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่คน มาทานอาหารทะเลสดๆ เพราะราคาที่ค่อนข้างถูก น่าจะเหมือนกับเวลาเราไปบางปูหรือบางแสนหรือพัทยา
พูดถึงที่มหาชัยเขาก็ไม่ค่อยอยากให้คนเข้าเพราะเขาบอกว่า คนเดินเที่ยวกับ คนทำงานมันจะชนกัน <laughs> ที่นี่คือเห็นภาพชัดมากว่าใช่
ที่นี่มีทั้งโซนขายอาหารทะเลสดๆ ให้เอาไปปรุงเอง และร้านอาหาร ที่ปรุงสำเร็จ ให้นั่งทานได้เลย
ต้องยอมรับเยอะมากแล้วลานตาไปหมด
เนื่องจากติดปัญหาด้านกับดักรายได้ การท่องเที่ยวของผมคือการมาดูว่าเขาขายและเขากินอะไรกัน อย่างเจ้าตัวแรกที่สะดุดตาผม ก็คือสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้ว่า King Crab หน้าตาเหมือนปูใบแต่ตัวใหญ่มาก กับอีกตัวที่เห็นอยู่ด้วยกัน ก็เป็นกลุ่มครัสเตเชียนเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกุ้งมังกร แต่ตัวใหญ่ใช่ แล้วสีสันก็แปลกตา เขาเขียนว่าเป็น Rock Lobster แน่นอนว่าเห็นราคาแล้ว ช็อก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ของแปลก ของไม่แปลกก็มีให้เห็นอยู่บ้าง อย่างมัดแคลบหรือที่เราเรียกกันว่าปูดำ ปูทะเลนั่นแหละ ที่นี่ก็มีมาขายให้กินเหมือนกัน
ไม่ใช่อะไรที่แปลกอะส่วนมากก็เราก็เห็นกันในตลาดมันเป็นของที่รู้จักกันดี แต่ว่าที่รับประกันได้แน่ๆที่มากินตรงนี้ก็คือสดแน่นอน เพราะว่าท่าเรืออยู่ตรงนี้
ที่แสนธรรมดาอย่างปลาหมอทะเลหรือกระพงขาวก็มี แต่ที่หน้าตาประหลาดก็มีเยอะเหมือนกัน
เมื่อกี้เจอนี่ด้วยดอรี่ดอรี่ที่แท้จริง เขาบอกว่าดอรี่ที่ปลาดอรี่ที่เอามาแลกคือเลียนแบบเนื้อปลาดอรี่อันนี้แหละ เมื่อกี้ชิมของฟรี มหัศจรรย์อยู่นะเขาเอาปลาหมึกมา เรามันกลายเป็นแบบแห้งๆแล้วก็รมควันหอมมาก โอเค ก็ นั่นแหละ Fish Market ของซิดนีย์ที่โด่งดังที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอีกแลนด์มาร์คที่แบบหลายๆคนบอกว่าจะมาแต่ว่า เออไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวผมไปดูแล้วมันคือ ที่กินอาหารถ้าอยากกินอาหารทะเลสดตรงนี้สดจริงแล้วถ้าเทียบกับราคา ค่าครองชีพที่นี่ <laughs> มันก็คงจะถูกแล้วแหละเชื่อว่าคงจะถูกแล้วแหละ แต่ว่ามัน ไม่ใช่ราคาที่เราจะกินเห็นราคาปะ lobster ตัวละ98เหรียญอย่างเงี้ยคูณ21เข้าไปก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทไม่ไหว ให้ฉันกิน 2,000 กว่าบาทฉันไม่ไหว <laughs> จริงๆก็ไหวอะแต่คิดว่าไม่ดีกว่าเอาเงินไปเที่ยวอย่างอื่นดีกว่า <laughs> เชื่อก็นั่นแหละครับถ้าหากว่า ใครอยากมาดูก็มาน่าจะได้เรื่องความสดที่นี่ ถ้าใครอยากมาก็มา ถ้ามีเงินอยากมาลอง กระเทาะลิ้นดูก็ลองดูฮะ <laughs> อาจจะติดใจก็ได้ <laughs> แต่ผมขอ กลับไปกินของลดราคาเหมือนเดิม <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ